สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ถนนสายเดียวที่จะเดินทางไปยังเพนซาโคลาเทือกเขาอันห่างไกลทางตะวันตกของรัฐนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาตอนนี้ได้กลายเป็นเส้นทางโคลนผ่านหุบเขาที่ลึกและมีความคดเคี้ยวหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่เกิดจากพายุเฮอริเคนเฮเลนอย่างรุนแรงและจากกรณีที่สะพานสายหลักทุกแห่งได้ถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากทำลาย ส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวที่อยู่ห่างไกลนั้นต้องเผชิญกับการช่วยเหลือที่เข้าถึงด้วยความยากลำบากท่ามกลางฤดูหนาวที่กำลังจะมาเยือนคาดว่าอุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็วในสัปดาห์หน้าประชาชนต้องรอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง ถึงแม้จะมีอุปสรรคในเรื่องของเส้นทางและเป็นพื้นที่ห่างไกลแต่ทางเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานอย่างหนักตั้งแต่พลบค่ำจนถึงรุ่งเช้าเพื่อทำการเปิดถนนที่จมอยู่ใต้โคลนอีกครั้ง นอกจากนี้การรอทีมกู้ภัยช่วยเหลือยังมีความล่าช้าเนื่องจากทีมกู้ภัยและทีมอาสาสมัครเดินทางมาจากที่ห่างไกลบางรายต้องเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์และด้วยจำนวนของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนั้นมีจำนวนมากโดยมีการรายงานว่าการมาถึงของเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางนั้นจึงมีความล่าช้าและขั้นตอนในการสมัครขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน ผ่านทางหน่วยงานบริหารจัดการเหตุฉุกเฉินของรัฐบาลกลางหรือ เอฟ อี เอ็ม เอ ก็มีความซับซ้อนมากเกินไปเนื่องจากการเข้าถึงในพื้นที่ดังกล่าวนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้งานโดยทางเจ้าหน้าที่ต้องเดินทางไปที่บ้านแต่ละหลังเพื่อทำการค้นหาประชาชนที่ติดอยู่ภายในบ้านหรือทำการสอบถามสำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือ จนทำให้ผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่นับว่าอยู่อาศัยในพื้นที่ชนบทห่างไกลจากเมืองใหญ่รู้สึกว่าพวกเขานั้นได้ถูกรัฐบาลละเลยและถูกลืมไปโดยได้เรียกร้องขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลเพื่อเร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนอีกด้วย